ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องตกปลาหากินครับ โอเคเป็นอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ที่จะพามาตีปลาช่อนนะครับ ตามหมายคลองธรรมชาตินะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นหมายครับ อันนี้น่าจะเป็นหมายที่ เพิ่งลอกใหม่นะเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ว่า เขาลอกไปกี่วันละ น่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าดินยังเปียกๆอยู่เลยครับนะ โอเค ก็ฝากติดตามชมผลงานด้วยครับ นะครับ กับช่องตกปลาหากินครับผม เดี๋ยววันนี้ไปลองดูว่าจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนไปครับ บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เหมือนฝนจะตกครับ เริ่มร้อนแล้วครับ ช่วงนี้เริ่มอากาศเริ่มไม่หนาว ปลาก็ เริ่มกัดบ้างละ ไม่กัด อุ้ย อุ้ย มีตัวท่านผู้ชม กัดไม่โดน นี่ไง ลอยมาเลย โอ้โหแต้มแรกมาแล้วครับ นี่ ช่อนบินครับ สุดยอด เป็น กบยางเจนทูครับ ตัวไม่ใหญ่นะ แล้วก็บินมาเลยครับ เมื่อกี้น่าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นะ ตัวที่กัดตัวแรกก็ไม่ น่าจะมีไซส์กว่านี้นะ อุ้ยอุ้ย โอเค แต้มแรกมาแล้วครับกบยางเจนทูโอเค ตัวน้อย กัดน้ำไหลนะครับ น่าจะล้อกินปลานี่เลย มันอยู่ในป่าเนี่ยผมว่านะ นั่นนั่นนั่นขึ้นให้แล้วพี่ เห็นก็ <laughs> พี่ว่ากินยา จมน้ำโอ้
ลงน้ำปุ๊บแล้วก็พุ่งหนีแล้ว สะดุ้ง
<laughs>
ลงน้ำ
แฮงอะ
ต้องลากไปอะ ต้องความใส่ลำบากทำเอา
มันนี่นะ ลงน้ำแฮง
ปากขึ้นเลย
นะครับ นั่นนั่น อุ้ย ไง โอ้ พอแล้ว โอ้ย
เราขึ้นไปที่ธนาคารเดี๋ยวนี้
ก็ว่า แดดเดียวแค่อี ตายละ สองแต้มแล้วตอนนี้ ไม่หรอไหม เอาอยู่ พาขลอกหมดหมดแล้ว <laughs> เออ ตายก็มัดแฮงแล้วนี่ <laughs> ดีว่าไป
เอา
ดีว่า เฮียมันกัด
ขึ้น นี่คือเราลองแย่งไปแล้ว
อ๋อ
ต้องดัดแปลงมันไป
นี่ โอ้ย กัดครับท่านผู้ชม กัดอะไรของมันเนี่ย กัดไม่ระแวงเลยนะ แล้วก็หลุดไปเลย โอ้โห ลองใหม่ดิ อยู่ไหม อยู่ โอ้ หลุด โอ้โห ไม้เดียวเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เซ็ง มีกัดมีกัด นี่ไงครับผม โอ้ยกัดไกลตัวนี้แต่ตัวเล็กครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยครับเอ๊ะ ไซส์แบบน่ารักมาก แดดเดียวครับปลาเกลือนี่ โอ้ ก็แต้มที่4แล้วครับ เอ๊ะ ดูต่อครับ วันนี้เจอแต่ตัวปอกๆโอเค กล้องถ่ายไม่ได้ครับท่านผู้ชม กล้องมันร้อนครับแล้วก็ มันน่าจะดับไปครับ นี่อีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์ปอกๆทั้งนั้นนะครับโอ้โห ไม่โตเลยครับ <laughs> โอเค หนึ่งแต้มครับแต้มที่น่าจะ5แล้วมั้ง ครับแต้มที่5แล้ว โอเคขออภัยนะครับจับภาพไม่ได้ ไม่มีช็อตกัด นะครับโอเค จอดดูต่อ กัดกัดกัด ตัวเล็ก ทีเดียวไม่ซ้ำด้วย โอ้ย กัดครับแต่ว่าไม่อยู่ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ หมายนี้น้ำแห้งมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห เขาสูบไม่รู้เขาสูบทำอะไรนะ แต่แห้งหมดเลยครับเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เลย น่าจะประมาณเอวผมเนี่ยนะครับ โอ้โห ไม่ได้มานานแล้วหมายนี้ น้ำแห้งหมดเลย ปลาจะหลงเหลือหรือเปล่า แห้งเลยครับ ไม่รู้เขาสูบทำอะไรนะ อาจจะเป็นทำการเกษตรนั่นแหละครับ แต่สูบซะไม่เหลือเลย ปลาก็น่าจะตกแอ่งหรือเปล่าแบบนี้นี่ขาดเลยครับ ขาดตรงนี้ไม่มีเลย ตรงนี้ขาดจากกัน มาฝั่งนี้ ยากครับ
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
ปลาน่าจะ โดน ชาวบ้าน จัดการหมดแล้วมั้งครับ
You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
<laughs> เงียบเลย
Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.